สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการตัดเย็บผ้าถุงแบบไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นนะคะ ตัวนี้ตัดเย็บอยู่ที่ตัวสีม่วงนะคะ เอวสามสิบสี่ค่ะนะคะ ก็จะมีขั้นตอนในการหาเกล็ดเอวว่าหาอย่างไรนะคะ การวัดความยาววัดอย่างไร การที่เราจะพับป้ายขวาทับซ้ายควร ควรพับควรจะขีดเกล็ดด้านไหนนะคะ ก็มีสอนค่ะละเอียดเลยนะคะ ก็สอนครบจบในคลิปเดียวค่ะนะคะ ก็สามารถทำตามได้นะคะ มือใหม่เป็นผ้าถุงที่ไม่ตัดผ้าทิ้งนะคะ ไม่มีตะเข็บข้างไม่ใส่ซิปนะคะ เมื่อทำแล้วเราจะได้ตำแหน่งของเกล็ดนะคะ มีเกล็ดหน้าเกล็ดหลังแล้วก็มีเกล็ดข้างนะคะ อ้วนขึ้นผอมลงเราสามารถที่จะขยับตะขอได้ง่ายๆเลยค่ะนะคะสำหรับตัวนี้เป็นอีกไซส์หนึ่งตัวนี้ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็ตัดพร้อมกันค่ะตัวนี้อันนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ สั่งตัดในรอบเดียวกันค่ะนะคะ อันนี้เอวสามสองเหมือนกันค่ะ ผ่าด้านในเหมือนกันนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวอยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า วิธีการตัดเย็บผ้าถุงแบบไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นนะคะ ผ้าถุงตัวนี้คือเป็นที่เราจะตัดเย็บกันตัวนี้ก็เป็นผ้าถุงป้ายเปิดผ่าด้านในนะคะ นี่ลักษณะของผ้าก็เป็นแบบนี้ค่ะ เรารีดกาวมาก่อนนะคะสำหรับใครที่รีดกาวนะ ก็รีดกาวมาก่อนให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ วัดความยาวมาค่ะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่สามสิบสี่รวมขอบนะคะ นี่พับเส้นชายไว้นี่แบบนี้นะคะ นี่ อ่ะลายแล้วแต่เราจะเลือกเอาตัวนี้อ้อยเอาลายเชิงติดอยู่แค่ครึ่งนิ้วพอ เพราะว่าวัดความยาวมาได้สามสิบสี่นิ้ว คือทำแบบขอบหลบในตัวนะคะ ถ้าใครจะเอาขอบนอกตัวก็เอาแค่สามสิบสาม แล้วก็มีขอบต่างหากอีกหนึ่งนิ้วนะคะ ใส่ต่างหากนะ แต่ตัวนี้ตัดตัดเย็บแบบ แต่ตัวนี้จะตัดเย็บแบบขอบหลบในตัวนะคะ เราก็วัดมาเท่าความยาวที่เราต้องการคือสามสิบสี่ วัดมาได้เส้นนี้นะคะ อ่า ได้เส้นนี้นะ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะดูผ้าว่าผ้าส่วนมากอ่ะจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบค่ะ ก็คือชิ้นนี้นะคะ นี่ประมาณสองหลานะคะหนึ่งเมตรแปดสิบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าผ้าขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเอวตัวนี้อยู่ที่สามสิบสี่นะคะ เราไม่ต้องการให้ผ่าด้านในของเขาอ่ะมันได้น้อยเกินไป เราก็พอดีผ้าชิ้นนี้เป็นผ้าที่ยาวนะคะ เราก็ตัดผ้าตรงนี้ออกไปนะคะ ก็นี่ เพราะว่า คือถ้าผ้ายาวอ่ะเราจะมีตรงนี้ไว้ทำหลบขอบได้นะคะ นี่ก็ตัดแบ่งออกมาแล้วค่ะ โดยตัดแบ่งจากตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ดูเอาว่าจะตัดข้างถ้าคนตัวสูงอ่ะจะตัดข้างบนไม่ได้ เพราะผ้าเขาจะใช้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตัดตรงนี้ค่ะ มาตัดตรงนี้ออกนะคะ ถ้าขอบหลบในตัวหรือขอบนอกตัวก็คือใช้อยู่ที่ประมาณหกนิ้วตัดผ้าออกไปเลยค่ะนะคะ นอกจากว่าใครตัวใหญ่แล้วจะทำแบบขอบหลบในตัวน่ะ ใช้ผ้าอื่นหลบได้ไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าตัว เพราะถ้าเรายิ่งไปตัดอยู่ที่ตัวเนี่ย มันจะทำให้ป้ายของเราเน่ะเลือน ยิ่งเราไปตัดอยู่ตรงเนี้ยจะทำให้ป้ายของเราเหลือน้อยค่ะนะคะ แบบนี้นะ ก็อ่าทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มต้นกันเลยค่ะนี่อ้อยขีดไปแล้วนะแต่จะมาอธิบายให้ฟังค่ะว่าเมื่อเราได้แล้วเราก็ไปโค้งไว้ก่อนหรือว่าจะโค้งทีหลังก็ได้อันนี้อ้อยก็โค้งมาแล้วนะคะนี่รีดมาแล้วเราวัดความยาวเสร็จแล้วเราก็ตัวนี้เราจะทำเกล็ดข้างใหญ่อยู่ที่สองนิ้วเกล็ดข้างก็คือหมายตรงนี้นี่เขาจะใหญ่อยู่ที่ประมาณสองนิ้วคือตรงนี้นะคะอ่าเราก็ต้องขยับผ้าถ้าใครจะเอาอย่างเช่นคนเอวใหญ่ๆอ่ะบางทีอาจจะใช้เกล็ดข้างแค่นิ้วครึ่งแต่ตัวนี้อ้อยจะเอาอยู่ที่สองนิ้วเพราะฉะนั้นการขยับผ้าของเรานะคะ อ่ะขยับผ้าของเราคือเราจะวัดจากชิ้นล่างเนี่ยเข้ามาสองนิ้วแล้วก็วางชิ้นบนติดอยู่ที่สองนิ้วตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะได้ตรงนี้แล้วนะนี่ เราก็จะได้แบบนี้อ่ะนะได้เพราะว่าตรงเนี้ยที่เราขยับไว้แบบนี้เดี๋ยวเวลาผ่าด้านในเขาจะได้เท่ากันเพราะว่าเกล็ดเดี๋ยวเขาเกล็ดข้างอีกฝั่งอ่ะเราจะมาขีดอยู่ด้านล่างนะคะนี่อธิบายพอให้เข้าใจนะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วอ่ะสรุปว่าเราถ้าใครเอาเป็นขวาทับซ้ายนะนี่ตัวนี้สอนสำหรับขวาทับซ้ายนะถ้าใครทำเป็นซ้ายก็ก็สลับด้านเอานะคะก็ตัวนี้ขวาทับซ้ายเราก็อ่ะจากชิ้นบนตรงนี้เราวัดเข้ามาชิ้นล่างวัดเข้ามาสองนิ้วเราก็วางชิ้นบนเกยอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นเราก็จับผ้าไล่ให้เรียบนะคะไล่ให้เรียบหลังจากนั้นเราก็ใช้เข็มหมุดกัด ใช้เข็มหมุดกัดตรงนี้นะคะนี่มุมเนี่ยสันทบของผ้าเนี่ยออกมาเราจะได้ไปติ๊กอยู่ข้างในเมื่อกัดออกมาแล้วเราก็จะได้ตรงจุดนี้ค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าเส้นกลางของเราคือเราจะทำขีดเกล็ดอยู่ตรงนี้เป็นเกล็ดแรกสำหรับเกล็ดข้างนะคะนี่เราก็จะเห็นว่าด้านนี้นะอ่ะทีนี้อ้อยติ๊กออกมาให้แล้วนะทุกคนก็จะเห็นเนี่ยตามเส้นเนี่ยนะคะเนี่ยตรงนี้นะเราจะขีดเกล็ดข้างนี่ตรงนี้นะยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะแล้วก็วัดเข้าออก วัดเข้าออกฝั่งละหนึ่งนิ้วนะคะเราก็วัดมาค่ะเนี่ยนะคะขีดมาแบบนี้เลยนะ นี่เราก็จะได้เกล็ดข้างแล้วหนึ่งข้างทีนี้เราจะเห็นว่าด้านขวาทับซ้ายคือด้านนี้ด้านขวามือของเราเราก็อ่ะเริ่มทำเลยเราจะต้องหาเริ่มหาตำแหน่งของเอวนะคะ เอวสามสิบสี่นะคะเราจะหาครึ่งของเอวก่อน เพราะว่าเราจะต้องทำครึ่งของเอวคือเป็นชิ้นหน้าก่อนนะคะวัดมาค่ะครึ่งของเอวคือสิบเจ็ดคือได้จุดนี้นะคะสิบเจ็ดได้จุดนี้ทีนี้เราจะเห็นว่ามีเกล็ดอยู่สองเกล็ดตรงนี้เกล็ดละหนึ่งนิ้วเราบวกไปเลยเป็นสิบเก้านิ้วนะคะได้จุดนี้ค่ะนี่อันนี้คือจุดเนี้ย จะเป็นเส้นที่พับป้ายค่ะตรงนี้นะคะเราบวกเกล็ดไปสองนิ้วก็เท่ากับสิบเจ็ด สิบเก้านิ้วอยู่ตรงนี้ สิบเก้านิ้วอยู่ตรงนี้เราก็พับสายวัดมาคือได้จุดนี้นะคะ จุดนี้ได้จุดนี้นะหลังจากนั้นเราก็วัดแบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะวัดแบ่งนะเพื่อหาตำแหน่งของเกล็ดเราจะได้เกล็ดนี้ค่ะเนี่ยนะคะที่ตามที่อ้อยขีดเนี่ยเนี่ยจากจุดนี้วัดแบ่งครึ่งมาค่ะ แบ่งครึ่งวัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วแล้วก็เกล็ดยาวห้านิ้วครึ่งแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้มานะได้แล้วหนึ่งเกล็ดตรงนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะแบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่งนะเนี่ยมาที่จุดนี้แล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ขีดเกล็ดไปวัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะนี่ได้แล้วนะทีนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้คือเส้นพับป้าย เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือถ้าผ้าเหลือเยอะตรงนี้ทำเป็นสองเกล็ดคำนวณเอาคร่าวๆได้ค่ะตัวนี้เอ้ยก็คำนวณอยู่ที่ เกล็ดห่างอยู่ที่สี่นิ้วครึ่งแล้วก็วัดหนึ่งนิ้วแล้วก็เกล็ดห่างสี่นิ้วสี่นิ้วแล้วก็เกล็ดหนึ่งนิ้วแบบนี้นะคะเราก็จะได้เกล็ดด้านในที่เขาจะซ่อนอยู่ด้านในเนี่ยแบบนี้สองเกล็ดนะคะถ้าคนตัวใหญ่อาจจะได้เกล็ดเดียวอันนี้เป็นเกล็ดที่ซ่อนอยู่ด้านในนะอันนี้เป็นเส้นพับป้ายของเราเราจะเห็นว่าจากเกล็ดข้างของเราตรงนี้เราได้มาแล้วหนึ่งฝั่งเนี่ยครึ่งของเอวแล้วนะคะสิบเจ็ดนิ้วคือตรงนี้เราก็อาจจะทำแบบนี้ค่ะวัดเนี่ยก๊อปลอกจากตรงนี้เลยเนี่ยเกล็ดตรงนี้วัดเนี่ยตรงนี้ช่วงนี้เท่าไหร่สี่นิ้ว ตรงนี้สี่นิ้วนะคะสี่นิ้วหนึ่งกระเบียดนะตรงนี้เราก็ขีดไปเนี่ยขีดแต่ทุกช่วงเลยค่ะเนี่ยตรงนี้ห่างกันเท่าเท่าไหร่สี่นิ้วคือสี่นิ้วหนึ่งกระเบียดนะสี่นิ้วกระเบียดขีดเกล็ดใหญ่หนึ่งนิ้วแล้วก็วัดช่วงนี้เนี่ยจากกลางหน้าก็ไปเป็นกลางหลังอ่ะตรงนี้แปดนิ้วครึ่งแล้วก็วัดแปดนิ้วครึ่งแล้วก็ขีดเกล็ดหนึ่งนิ้วเนี่ยจำลองออกมาหรือจะทับพับอย่างนี้ก็ได้แล้วก็กิ้งลงไปก็ได้ได้สองอย่างนะแต่อ้อยก็จะขีดเอาเลยนะคะขีดเอาเลยขีดแบบเหมือนกับคัดลอกออกมาจนได้อีกฝั่งหนึ่งจนมาสุดอยู่ที่ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเกล็ดด้านนี้เขาใหญ่หนึ่งนิ้วเราก็ต้องทำตรงนี้ใหญ่หนึ่งนิ้วแล้วก็วัดถัดออกมานะคะ วัดถัดออกมานะแบบนี้ค่ะแล้วก็เนี่ยกิ้งแบบนี้เลยเนี่ยก็ทำเป็นเกล็ดใหญ่เนี่ยเราก็จะได้เกล็ดข้างนะคะที่ใหญ่กว่าได้สองนิ้วแล้วค่ะ นี่นะแบบนี้ค่ะอ่ะทีนี้เราก็จะเห็นว่าเกล็ดด้านในของเราฝั่งนี้นะ เนี่ยเราทำเป็นสองเกล็ดอ่ะวัดให้เท่ากันนะคะวัดเท่ากันช่วงเท่ากันนี่แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยที่ว่าสองนิ้วที่เราเผื่อไว้ข้างล่างเนี่ยเราก็จะคือเกล็ดตรงนี้เพราะฉะนั้นผ่าด้านในของเขาจะเท่ากันนะคะแบบนี้นะเมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็ไปเย็บค่ะไปเย็บนะคะเย็บทุกเกล็ดเลยทั้งหมดสิบสองเกล็ดนะคะนี่อันนี้หน้าแปดเกล็ดนะคะแล้วก็ข้างในอีกสี่เกล็ดก็เป็นสิบสองเกล็ดไปเย็บไปเย็บเสร็จแล้วเดี๋ยวมารีดแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการแต่งเอวกันค่ะหลังจากที่เย็บเกล็ดเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะทุกคนนะนี่แบบนี้ค่ะเราจะไม่ขีดแต่งเส้นเอวกันนะคะนี่อ้อยขีดมาแล้วนะแต่จะมาอธิบายให้ฟังค่ะว่าตรงนี้ก็คือเป็นชิ้นหน้านะคะจากกลางหน้าที่เราติ๊กไว้เนี่ยลงหนึ่งเซนค่ะแล้วเราก็ขีดแต่งไปได้เลยค่ะ นี่นะคะขีดแต่งแบบนี้นะนี่ค่ะมาที่ตรงเนี่ยตรงตรงป้ายหน้าที่ชิดเนี่ยแล้วก็ตรงข้างเนี่ยนะคะแบบนี้นะอ่าชิ้นนี้ก็ทำเหมือนกันชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันค่ะเนี่ยชิ้นเนี้ยอันนี้คือหลังนะคะตรงนี้คือหลัง เนี่ยแล้วก็ลงหนึ่งเซนเหมือนกันตรงกึ่งกลางเนี่ยแล้วก็ลงหนึ่งเซนแล้วก็ขีดแต่งใหม่ได้เลยค่ะนะคะโดยที่ตะเข็บข้างเนี่ยโดยที่ข้างเนี่ยจะอยู่ที่เดิมนะส่วนสำหรับข้างในเนี่ยจะเป็นชิ้นที่เราจะป้ายอยู่ด้านในตรงนี้นะก็จากเส้นเดิมของเขาคือเส้นนี้นะคะเราลงอยู่ที่ประมาณ เซนครึ่งนะคะลงอยู่ที่เซนครึ่งนะก็ขีดแต่งมาแล้วก็ขีดมาที่ตรงเส้นเอวเนี่ยค่ะ แล้วก็ขีดแต่งมาที่ตรงตะเข็บเนี่ยตรงตรงตรงเกล็ดข้างเนี่ยนะคะนี่ตรงนี้เขาจะต่ำกว่านะคะในขณะที่ตรงชิ้นด้านในที่เราจะต้องจับเป็นชิ้นเดียวกันสำหรับป้ายที่เราจะพับตรงนี้ยังไม่ต้องขีดนะคะยังไม่ต้องขีดตรงนี้เพราะว่าเขาจะป้ายมาเป็นชิ้นเดียวกับตรงนี้เราใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์ได้เลยนะคะเดี๋ยวอาทีนี้เราก็ขีด วัดออกมาข้างนอกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงเส้นเส้นที่เราขีดเนี่ยเอามาข้างนอกได้เลยค่ะเราจะได้มองเห็นเส้นชัดๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเย็บตะเข็บค่ะนะคะ เย็บตะเข็บนะ นี่ค่ะก็เว้นไปเก้านิ้วนะตรงเนี้ยนะใครจะเย็บไปก่อนก็ได้แต่อ้อยจะมาเย็บที่หลังเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นวงกลมรีดยากนะคะนี่เรารีดแบบแผ่ๆไปก่อนนะคะแล้วก็เว้นสักประมาณเก้านิ้วไว้นะอย่างที่บอกว่าผ่าเก้านิ้วตรงนี้ข้างล่างนี่เราก็เย็บติดกันค่ะก็เดี๋ยวมาดูวิธีการที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนะส่วนสำหรับขอบตรงนี้ก็เอาไว้หลบก็จะเป็นผ้าตรงๆไว้ก็รีดโค้งๆไว้นะคะ รีดโค้งๆไว้นะก็เอาไว้เย็บกลับค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวขอไปเย็บตรงนี้ก่อนนะ เรามาดูกันต่อค่ะหลังจากที่เย็บตรงนี้แล้วนะคะนี่เย็บเส้นนี้นะคะเราก็เว้นตรงนี้ไว้ แปดเก้า นิ้วค่ะนะคะ แล้วเราก็เย็บกดทับไปเลยสักหนึ่งกระเบียดหรือครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะนะคะนี่เราก็จะเย็บกดไว้แบบนี้แล้วตรงนี้ตรงตรงที่ผ่าเนี่ยเราก็ย้ำเขาไว้สักหน่อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะการรีดตรงนี้นะคะเรารีดปัดไปได้เลยค่ะนะคะ นี่รีดปัดมาได้เลยนะปัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่ตรงนี้เราจะแบะตะเข็บไว้เพราะว่าตรงนี้เราจะเป็นการผ่าส่วนตรงนี้ไม่ต้องแบะนะคะไม่ต้องแบะตะเข็บนะทำเป็นตะเข็บเดียวกันเลยเพื่อให้เวลาเรา เวลาป้ายเขาอยู่ด้านในอ่ะเขาจะได้มองดูไม่ มองดูไม่ไม่หลังอ่ะนะคะถ้าเราทำเป็นแบะเขาจะเป็นแบบ มันจะหลังๆหน่อยนะคะก็แล้วแต่ถนัดนะยังไงก็ได้นะคะตรงนี้นะ หลังจากนั้นเราก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปรีดให้เรียบนะคะรีดให้เรียบตรงนี้ที่เราผ่าไว้แปดนิ้วเก้านิ้วน่ะจะแปดหรือเก้าก็ได้นะคะเราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็แต่ง จากเส้นเอวที่เรามีการขีดแต่งกันแล้วน่ะเราก็เดินได้ห่างๆไว้ค่ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาติ๊กค่ะว่าตรงผ่าข้างในเนี่ย เราจะเท่ากันเนี่ยเขาจะเท่ากันค่ะหลังจากที่ตรงนี้จะลดลงประมาณเซนครึ่งนะส่วนสำหรับตรงเนี้ยเนี่ยเราก็จะเย็บติดกันเลยสำหรับชิ้นเนี้ยที่เป็นป้ายชิ้นบนน่ะ เราก็จับให้มองดูเขาดีๆเลยใช้ที่เส้นที่เราเก็บเอวแล้วเนี่ยเนี่ยนะคะ เส้นที่เราเก็บเอวแล้วเนี่ยที่ขีดให้ดูนะ นี่มันมืดเลยนะคะทุกคนเนี่ยอ้อยมาทำต่อนะ มันก็เลยภาพอาจจะเป็นแบบคนละสีไปนะเนี่ยค่ะเราก็ใช้ตัวชิ้นนอกเนี่ยเป็นเกณฑ์นะคะเราก็จับให้เขาเรียบๆแล้วเราก็เนาติดกันเย็บเนาติดกันเลยเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครกลัวชายจะแลบอีกอ่ะก็สามารถพับขึ้นไปได้สัก อีกสักประมาณหนึ่งเซนหรือครึ่งหรือหนึ่งกระเบียดก็ได้ค่ะนี่อ้อยก็เอาขึ้นนิดนึงนะคะแล้วแต่บางตัวก็ขึ้นบางตัวก็ไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าตรงนี้เรามีการแบบว่าไม่ให้เขาห้อยอยู่แล้วแหละตรงนี้นะคะเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาขึ้นก็เอาขึ้นได้นะคะ อ้อยก็เอาขึ้นสักประมาณหนึ่งกระเบียดค่ะเพื่อให้เวลาเราพับตรงนี้ชายในเขาจะได้ไม่ห้อยแลบนะคะเป็นการป้องกันไปนะ แต่ถ้าเกิดเรารีดขึ้นมากเกินไปมันก็จะมองดูล้างๆไปอีกนะคะเอาพอสมควรนะดูเอาหลังจากนั้นเราจะมาการหลบขอบกันค่ะก่อนหลบขอบทุกครั้งนะคะเราจะต้องมาขีดแต่งอีกครั้งหนึ่งวัดเอวตัวนี้เอวอยู่ที่ สามสี่นะคะ สามสี่เราก็จะต้องวัดเช็คแบบนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ตรงนี้เขาจะเป็นซ้อนกันนะนี่ชิ้นโชว์นี่เราก็จับวัดแบบนี้ค่ะ สามสี่นะคะ วัดมาตามเส้นเอวที่เราแต่งไว้เนี่ยค่ะเขาก็จะอยู่แถวข้างค่ะตามที่เรากำหนดไว้นะ นี่ไปอยู่จุดนี้ตามที่อ้อยติ๊กไว้ให้ดูเนี่ยนะคะ นี่นะตรงจุดนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จับค่ะจับจับป้ายเขาชนกันเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราหลบขอบเขาจะได้ตรงกันชายผ้าถุงนะคะ นี่นะหลังจากนั้นเราก็จับค่ะ นี่นะเขาจะมาเกยอยู่แบบนี้ค่ะทุกคนนะ เราก็จับลายเขานะคะถ้าเขามีลายให้เราดูเราก็จับลายให้ตรงกันกับเอวที่เราติ๊กไว้เนี่ยนะคะเนี่ยสามสี่เนี่ยแล้วก็ดูตรงชายนี้เป็นไงบ้างอะตรงกัน หลังจากนั้นเราก็ขีดแต่งใหม่ค่ะ ขีดแต่งให้จนกันนะเนี่ยตรงนี้ก็จะเชิดขึ้นนิดนึงเราก็แต่งเขานี่ ขีดแต่งได้เลยค่ะนะคะนี่ตรงนี้ก็อยู่เส้นเดิมนะคะนี่หลังจากนั้นเราก็จะไปหลบเอวกัน ก่อนหลบก็อย่างที่บอกว่าเรา มีการที่เย็บล็อกไว้แล้วเราก็ตัดให้เหลือสักประมาณหนึ่งกระเบียดก็ได้ค่ะ นะคะ จะได้มองดูไม่เยอะนะ ตัดไปได้ยังไงเลยค่ะ เขาจะได้มองดูไม่ไม่เกะกะนะ เนี่ยสักประมาณหนึ่งกระเบียดหนึ่งเซนได้หมดแล้วนะคะ ตามที่เรานี่เลย แล้วก็เป็นอันหลบขอบก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเย็บหลบนะ เคยมีสอนละเอียดกว่านี้นะไปดูตัวอื่นได้นะคะทุกคนนะนี่อันนี้อ้อยเป็นการพาดูพาทำนะคะบอกขั้นตอนไม่ได้ละเอียดยิบเหมือนทุกคลิปนะถ้าละเอียดนี่สามสิบสี่สิบนาทีอะนะคะทุกคน ขนาดนี้ดูกันยังบอกว่าช้าหรือเร็วไปอีก ก็เลือกดูที่เราชอบแล้วกันนะวิดีโออ่ะอ้อยก็ไม่รู้จะว่าไงทำตามที่เราทำนะคะ ทำให้ถูกใจทุกคนคงเป็นไปไม่ได้นะนะคะชอบเราก็ดูนะเนี่ยดูวิธีการทำค่ะว่าอ้อยทำแบบนี้นะ เนี่ยค่ะก็ได้แล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใช้ผ้าหลบขอบค่ะ ที่เรารีดดัดโค้งไว้นะคะ เนี่ยอันเนี้ยที่อ้อยเด็ดโค้งไว้เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยอ้อยก็จะใช้ชิ้นนี้แหละไปหลบได้เลยค่ะหลบขอบนะนี่ตรงนี้อ้อยรีดดัดไปแล้วนะคะ เนี่ยเรารีดดัดให้เขาโค้งๆไว้เวลาเราพับเย็บเขาจะได้ไม่หลัง ผ้าตรงนี้จะได้ไม่เหลือเพราะว่าข้างล่างเขาจะใหญ่นะคะนี่ตรงนี้รู้สึกว่ามันมันเป็นริมผ้าแล้วมันกินเราก็เอาตัดซะหน่อยหายสักประมาณนี้ไป ให้เหลือผ้าหลบสักประมาณ สองนิ้วสองนิ้วกว่าๆนะคะ นี่เราก็จะพับเย็บอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะคะตรงนี้เราก็จับเย็บประมาณหนึ่งกระเบียดตรงข้างบนเนี่ยนะคะเราก็จับแบบนี้ค่ะไม่ต้องใส่กาวนะคะ เนี่ยเราก็เริ่มแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะคะก็ไปเย็บโดยใช้เส้น เอวเป็นเกณฑ์ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการหลังจากที่หลบขอบเสร็จแล้วนะคะ ก็เราไปเย็บเสร็จปุ๊บนะคะเย็บแล้วก็พลิกหลบตะเข็บแล้วก็มารีดพับขอบแล้วก็เย็บขอบอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะก็เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนะคะก็เมื่อเราตัดเย็บเสร็จแล้วนะคะก็ตัดสองตัวนะคะตัวที่เราทำขีดเกล็ดให้ดูก็คือตัวนี้นะอันนี้ก็คือตัดพร้อมกันเป็นเพื่อนกันนะคะนี่เมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เป็นการเย็บแบบขอบหลบทั้งสองตัวนะคะขอบหลบในตัวก็หมายถึงแบบนี้ค่ะเนี่ยที่อ้อยบอกว่าพับเย็บหนึ่งนิ้วครึ่งก็หมายถึงแบบนี้ค่ะเมื่อเราทำผ้าโค้งๆเย็บหลบแล้วอ่ะเขาก็จะไม่เหลือแบบนี้นะคะเขาก็จะมองดูเรียบเนียนค่ะนะคะการติดตะขอนะคะเราจะติดตะขออยู่สองคู่นะคะก็คือตะขอตัวบนนี่แบบนี้ติดแบบนี้อันโชว์ด้านที่เป็นพับป้ายอ่ะติดข้างล่างแบบนี้แต่อันที่อยู่ด้านในนะคะเราต้องติดบนขอบแบบนี้ค่ะนะคะเราจะเกี่ยวตะขอไขว้กันนะคะหลังจากนั้นเมื่อเราติดตะขอคู่บนเสร็จแล้วนะคะเราก็วัดเอวมาตัวนี้เอวสามสิบสองนะคะเอวสามสิบสองเขาก็จะมาติดตะขอตัวล่างอยู่ที่ประมาณตรงนี้ค่ะเราก็ใช้ นี่จับเอวแบบนี้นะคะแล้วเราก็ติ๊กตำแหน่งของตะขอบางครั้งถ้าเราไม่ติ๊กอ่ะเราอาจจะติดตะขอเยื้องเวลาเราเกี่ยวเขาอาจจะเป็นแบบเยื้องๆหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดเราติ๊กไว้เขาก็จะมองดูเท่ากันนะคะเมื่อเราติดเสร็จแล้วการที่เราจะติดตัวล่างได้นะคะเราจะต้องจับตรงข้างบนนี้ให้แนบกันเลยนะคะ นี่ให้แนบกันเลยนะหลังจากนั้นเราก็มาติ๊กข้างในค่ะเราถึงติดตะขอตัวล่างได้เวลาเราเกี่ยวนะคะช่วงเอวตรงนี้ก็จะไม่เหลือนะคะก็จะมองดูแนบใส่แล้วขอบเอวไม่เหลือบานนะคะทุกคนนะคะเป็นผ้าถุงที่ตัดเย็บง่ายค่ะนะคะก็ทุกคนก็สามารถทำตามได้นะเนี่ยเมื่อใส่แล้วเราอ้วนขึ้นผอมลงเราก็สามารถที่จะเพิ่มตะขอตัวล่างได้เลยค่ะนะคะเพิ่มแค่สองตัวนะนี่หรือว่าจะล็อกตัวเดิมแล้วก็ติดใหม่ก็ได้หรือว่าจะติดเพิ่มไปเลยก็ได้นะคะก็ทำได้สองแบบนะนี่ข้างในเนี่ยสำหรับใครที่อยากใส่ซิปก็ใส่ได้นะคะแต่ว่าอ้อยว่ามันไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะถ้าเราป้ายลึกแล้วอะคือเขาไม่นั่งไม่โป๊ค่ะนะคะการที่เราใส่ซิปอะตรงนี้จะแข็งเวลาถ้าเกิดเราขยับตะขอตรงนี้ผ้าเขาจะบิดๆหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยผ่าๆไว้แบบนี้เขาก็จะมองดูเป็นธรรมชาตินะคะมองดูไม่ฝืนนะ ก็สองตัวเสร็จแล้วค่ะนะคะนี่แบบนี้นะทำเหมือนกันค่ะอย่างที่อ้อยอธิบายไปนะคะก็ไม่ตัดผ้าทิ้งสำหรับใครที่ชอบผ้าไม่อยากจะ วันหนึ่งถ้าเราอยากจะตัดเป็นทรงอื่นเราก็สามารถที่จะเลาะตะเข็บได้ง่ายๆนะคะไปทำทรงอื่นได้นะสำหรับคนที่รักผ้านะคะ นี่ใส่ง่ายใส่สะดวกค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะฝึกทำตามได้ค่ะนะคะมีคลิปวิดีโอสอนเยอะค่ะนะคะทั้งป้ายเปิดตลอดและป้ายเปิดผ่าด้านในนะคะอันนี้ก็เป็นที่นิยมอ๋ออ้อยขอแนะนำอีกนิดหนึ่งสำหรับใครที่ไม่อยากเกี่ยวตะขอสามารถทำเชือกผูกได้นะคะเชือกผูกตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กับข้างนี้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะเราสามารถที่จะผูกได้ก็ได้เหมือนกันนะคะนะก็ทำตามได้เลยจ้าทำที่เราแบบว่า ชอบได้เลยค่ะก็สามารถทำตามได้เลยนะคะเพราะว่าตัดเย็บง่ายค่ะก็แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ